ค่ะ สวัสดีช่วงสายๆ 10 นาฬิกา วันนี้พี่เพ็ญพาเจ้ารุ่งโรจน์และผองเพื่อนนะคะ มากินหญ้ากินต้นถั่วอยู่บริเวณผักสาบแปลงอายุ 3 เดือนของพี่เพ็ญนะคะ 3 เดือนครึ่งค่ะ ก็ตอนนี้ก็นู่นจอมเกล้ากำลังหัดกินหญ้านะครับ ดูจอมเกล้า ก่อนเดิมทีนี้พี่เพ็ญทำเกษตรผสมผสานนะคะ ดูในสวนก็จะมีไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง มีผักสาบ วันนี้ก็มีออเดอร์มาก็เก็บผักสาบส่งลูกค้านะคะ ก็จะพามาดูต้นผักสาบที่มีอายุ 3 เดือนครึ่งนะคะ ลักษณะการติดผลของเขาเนี่ยค่ะ ดูนะคะนี่ นี่เห็นไหมคะ นี่ดอกทั้งนั้นเลยค่ะ นี่มีแต่ดอกเลยค่ะ ดอกกำลังดกๆเลย เนี่ยค่ะ ดอกทั้งนั้นเลย ก็พี่เพ็ญก็จะมาเก็บผักสาบส่งลูกค้าแล้วก็พาเด็กๆมากินหญ้าด้วยนะคะ อันนี้เขาโดนฝนพี่เพ็ญยังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เขาจะอวบๆนิดนึง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อวบเลยค่ะ รุ่นนี้จะอวบๆนิดนึง ก็เดี๋ยวเก็บไปส่งในหมู่บ้านนะคะ อันนี้อายุแค่ 3 เดือนครึ่งก็ให้ผลผลิตเราแล้วค่ะ เลี้ยงควายไปด้วย เก็บผักสาบไปด้วย ควายเขาจะกินนิ่งๆนะคะ ไม่เหมือนวัว วัวจะไปอย่างเดียวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งนี้ก็กำลังแตกเต็มเลยค่ะเนี่ย นี่ อันนี้ก็น่าจะอีกหน่อยนึงค่ะ ยังไม่โต เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมาจัดการชำต้นส่งลูกค้าแล้วค่ะ ลูกค้าสั่งมาเยอะเลย เนี่ย กิ่งนี้ดูสิคะเนี่ยเพียบเลยเห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็ได้100แล้วค่ะเนี่ย <laughs> ผักที่ใครก็ไม่มีขายในหมู่บ้านนะครับ มีพี่เพ็ญคนเดียวก็จะได้ราคานิดนึงสำหรับลูกค้าที่สั่งต้นพันธุ์ก็ประมาณ บางเจ้าก็จะได้ก่อนมกรานะคะ จะได้ธันวาปลายปลายธันวาปีใหม่นู่นแหละค่ะ แต่คนที่สั่งที่หลังก็จะเรียงไปได้ประมาณนู่นแหละค่ะ มกรากุมภานู่นแหละค่ะ ตามที่ออเดอร์ที่สั่งมานะคะ พี่เพ็ญก็เดี๋ยวรอให้ต้นพันธุ์แข็งแรงก่อน ก็พาเด็กๆมากินหญ้าด้วยแล้วก็ <laughs> นี่แหละค่ะ เขากำลังกินถั่วอย่างอร่อยอร่อยเลย ทางนี้เพิ่งติดใหม่นะคะ ยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่ อันนี้ยังติดดอกไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็ติดแล้วเกือบจะทุกต้นนะคะ3 เดือนครึ่ง โอ้โห ตรงนี้นะคะ แอบซ่อนอยู่ในหลืบเนี่ยค่ะ ใครจะมองเห็นเนี่ย ใครจะมองเห็นเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม นี่ ไปดูต้นอื่นนะคะ ได้ปุ๊บก็ส่งลูกค้าปั๊บเลยค่ะ ผักสาบของเรา ลูกค้ารอคิวกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งก่อนนะคะ เราจะเดินวนดูลุงโลดกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อย่ากิน ดีแต่ควายเขาไม่กินผักสาบค่ะ จอมเก้าครับ จอมเก้าก็เริ่มหัดเล็มหญ้าแล้วนะคะ หัดแทะหญ้าเล็มหญ้าแล้ว ตรงนี้ยังไม่ออก ตรงนี้ยังไม่ออกนะคะ คือหนอนมันกินนะคะ ก็เลยแบบ หายไปเลย ยอดมันหายไปเลย เจอหนอนรับประทาน ต้องสังเกตดีๆนะคะ บางอันก็ซ่อนอยู่มองแทบไม่เห็น มันก็จะแก่ทิ้ง ว่าไงครับจอมเก้า ยังทำร้านไม่เสร็จ ทำค้างให้ขึ้นไม่เสร็จเลยค่ะ ออกลูกแล้ว <laughs> ทำค้างให้ขึ้นยังไม่เสร็จเลยครับ ออกลูกแล้วครับ ก็มาดูต้นแม่ก่อนหน้านี้ต้นนี้ประมาณ5 เดือนแล้วครับ เออล่วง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 อย่าเพิ่งล่วงนะลูก มาดูต้น5 เดือนครับ เก็บทุกวันนะครับ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ โอ้ มีครับ นึกว่าไม่มี บางอันก็ซ่อนอยู่เวียนก็มองไม่เห็น ต้องช่างสังเกตนิดนึงนะคะ ผักสาบ อุ้ย ที่ไม่เห็นลูกนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีนะคะ <laughs> ที่ไม่เห็นลูกคือพี่เพ็ญเก็บหมดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกเต็มเลยเห็นไหม ก็เอ๊ะ ไหนคุยว่าดกไม่เห็นดกเลย พี่เพ็ญเก็บทุกวันนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ 150 บาทเนี่ย หน่วงๆ หนักๆ เลย โอ้ย ตกเลย ร่วงเลยค่ะ ถ้าเป็นวัวเจ้าแสนดีเนี่ยเขาจะตุกินนะคะ พี่เพ็ญเลยไม่อยากให้มันมาแถวนี้เลย มันกินผักสาบพี่เพ็ญ แสนดีกินผักสาบ เก็บทุกวันก็ไม่ทันแล้วครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งผักสาบต้นผักสาบนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะ อยากได้พันธุ์ดีๆ ดกๆ แบบของพี่เพ็ญนี่ก็ต้องรอนิดนึงใจเย็นๆ นิดนึง ก็เดี๋ยวพี่เพ็ญจะลงให้ดูนะคะ ว่าต้นแข็งแรงเมื่อไหร่จะจัดส่งได้ตอนไหนนะคะ จะแจ้งอีกทีทางช่อง PP Farm นี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวขอไปดูเจ้าลุงโลดก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ